ศึกเพชรยินดีที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับโดยณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับประจำวันพฤหัสบดีที่สองกุมภาพันธ์หกสิบ มาดูทางด้านของ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับหรือว่าเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับเจอกับคนนี้ครับเสือคิมศิษย์สอทอแต๋วครับ กรรมการชุมพลอินตยศกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับเสียแคร์ครับถอดมงคลให้กับเสือคิมดรพงศ์ถอดมงคลให้กับเพชรดำนักชกจากอุบลนะครับค่าตัว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับเพชรดำในไฟนี้ครับรับเต็มๆครับ ส่วนเสือคิมนี่ค่าตัว หนึ่งแสน บาทนะครับ เสือร้ายจากภาคตะวันออก ยอดในเก็บได้ สองล้านแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทต่างชาติสองร้อยเก้าสิบเก้าคนครับผลงานของณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ ยกที่สามครับ ตลาดหลักทรัพย์สิบเก้านะครับอยู่ที่ทางด้านของเสือคิมครับเดินเตะขวาครับ เพชรดำวนแล้วก็เตะซ้ายคืนครับ เจ้าของฉายาซ้ายสโลไลท์ครับ สองฟอร์มหลังนี่เอาชนะสิงห์พลันชัยนะครับชนะคะแนนแล้วก็ไปชนะน็อกสิงห์ที่ลุมพินีมาด้วยครับ ก็เรียกว่าทำให้แต่งตัวเป็นมวยเงินแสนเลยครับเพชรดำครับ เจอแข้งขวาของเสือคิมครับ ต่างศึกต่างสายครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรียอมกันไม่ได้ ตีเข่าซ้ายครับทางด้านของเจ้าเพชรดำครับ กรรมการสับมือชก ขยับถีบซ้ายไว้ครับเพชรดำ อุ้ยรอดักศอกซ้าย ตีเข่าขวาครับเสือคิม จับดีครับจับดีแล้วตีขวาครับ ตีซ้ายครับ เพชรดำหมุนหาเหลี่ยมเอาเจอศอกเอาแทงเข่าขวามาครับ เอาแลกศอกเอาเจอศอกซ้ายของเสือคิมครับหน้าหงายครับแม่ศอกมาเร็วเหลือเกินครับทั้งศอกซ้ายศอกขวา เด้งตีเข่าซ้ายครับเสือคิมเอาแม่จะไปมุดหัวเอาแข้งซ้ายครับดักศอกครับเพชรดำถีบถีบไว้ แข้งซ้ายครับหมัด หมัดซ้ายหมัดขวาครับหมัดเอาปะคัดเอาปะคัดเอาฟันยางล่วงฟันยางล่วงเอาชุดใหญ่ครับแล้วก็เจอแข้งซ้ายของเพชรดำครับกรรมการเบรกไว้ก่อนครับ แม่นี่ครับถือว่าจังหวะนี้ถูกต้องเลยนะครับกรรมการชุมพลครับคือเห็นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องก็ปล่อยให้ชกต่อครับ เอาละครับณัฐเดชขึ้นมาแม่กระตุ้นไปทีนึง สู้ต่อครับอืแข้งซ้ายสูงอ้าว แข้งซ้ายมาครับเพชรดำอ้าวหมัดหนึ่งสองสามอ้าวลูกพี่สั่งลุยแล้วหมดยกก่อนครับโอ้โหเดือดจริงๆครับ แฟนมวยนี่ปรบมือเลยครับ เสือคิมนี่หายไปนานเลยนะครับตั้งแต่สามสิบกันยายนนะครับชนะฉลามพลันชัยแล้วก็หายไปเลยครับ โอ้มาชกอีกทีก็กุมภาแล้วครับ เข้าที่เข้าทางหรือยังเอาละครับเจ็ดสี่นะครับอืมเจ็ดสี่ครับตลาดหลักทรัพย์เปิดออกมาในยกที่สี่ครับเสือคิมโดนแข้งซ้ายโต้ได้แข้งขวาแข้งซ้ายสวยครับเพชรดำเตะซ้ายได้ดีครับเอาหมัดหนึ่งสองสามเสือคิมแทงเข่าขวาครับเพชรดำโต้เอ้า เด้งตีครับเสียเหลี่ยมเล็กน้อย โอ้มันเหลือเกินครับมวยคู่นี้ หมัดซ้ายครับเพชรดำอ้าวแลกกันเลยครับยืนแลกกันเลยครับแล้วก็เติมด้วยแข้งซ้าย ตีเข่าซ้ายครับ เสือคิมตีซ้าย เพชรดำฟันศอกแทงเข่า ตีเข่าซ้ายครับเจอเข่าขวาแล้วก็เสียบซ้ายคากรรมการต้องแยกครับ ลุยต่อครับเจอแข้งซ้ายของเพชรดำเสือคิมซ้ายคืนเกี่ยวดันล้ม ลุกขึ้นมา แข้งซ้ายครับอ, ออกซ้ายได้เนียนมากครับนี่ครับซ้ายสโลไลท์ครับตีเข่า เสือคิมเด้งตีเข่าซ้ายครับ เพชรดำโต้ด้วยซ้ายเสือคิมมาซ้าย เอาซ้ายไปเจอขวาคืน เสียบซ้ายเสียบซ้ายครับเสือคิมเพชรดำก็ซ้ายเสือคิมก็มาซ้ายเอาละครับ กรรมการไม่ซ้ายไม่ขวาครับดึงออกมากลางเวที หาจังหวะใหม่ครับอืมแข้งซ้ายแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งเกี่ยวเกี่ยวอืมเสียทรงเล็กน้อยครับ เกี่ยวเขาไม่ล้ม อัดด้วยเข่าตามครับเสือคิม ตีเข่าขวาครับเสือคิมครับ เนี่ยครับ มีก๊อกสองก๊อกสามนี่ว่า มันหยดติ๋งนะครับ มีพลังเท่าไหร่เค้นออกมาครับนักมวยอุ้ยแข้งซ้ายฟันศอกเจอเข่า ตีเข่าขวาครับ เสือคิมฝางตีขวาครับเจอเข่าซ้ายอือเอาหมัด หมัดมาบวกศอก เอามาทุกอย่างตีเข่าซ้ายครับเสือคิมตีเข่าซ้ายเสือเพชรดำอืมเสียบซ้ายราคาครับ หันไปมองทีมงานทีมงานว่าเดินต่อครับเจอแข้งเอาเจอหมัดอู้เออแล้วแข้งซ้ายครับชุดนี้ทำได้ดีครับเพชรดำ แล้วมาอีกสองแข้งตามด้วยหมัดครับ เข่าซ้ายเอ้าแลกหมัดหมัดขวาครับเสือคิมเจอเข่าซ้ายของเพชรดำครับ โอ้ความเร็วของเพชรดำนี่น่ากลัวนะครับนี่ครับแล้วก็เสียบซ้ายคาครับอืมเอาละครับปลายยกทำได้ดีครับ เพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่แข้งซ้ายครับ ขยับขยับซ้ายอีกทีหนึ่งโต้ด้วยขวาครับเสือคิมครับ เดินอาต่อครับทำได้ทำต่อครับ แข้งซ้ายอืมขวาไปปลายเท้าเอาซ้ายไปอีกทีหนึ่ง ซ้ายมาครับหมัดแข้งโอ้โห เอาละครับ มาผ่อนเกมเล็กน้อย ผ่อนเกมเล็กน้อยครับ แข้งซ้ายครับเพชรดำ เสียบเข่าซ้ายครับ หมดยกครับโอ้โหมาเร่งเอาในช่วงท้ายๆปลายยกสี่ครับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่เปลี่ยนเสิร์ฟเลยนะครับเพชรดำต่อ สามหนึ่ง นะครับต้นๆแล้วก็ก่อนปล่อยตัวนี่เหลืออยู่ ห้าสอง ครับโอ้โห ยกสุดท้ายครับสถานการณ์พลิกแล้วนะครับเสือคิมนี่สถานการณ์เป็นรองครับแต่ก็ชิงดำไกลๆแล้วครับมวย พยายามเดินลุกไล่ด้วยหมัดครับตอนนี้ แข้งซ้ายถีบซ้ายไว้ครับเพชรดำ แข้งซ้ายครับเนี่ยครับอออกแข้งซ้ายได้ดีมากครับอ้าวเสือคิมก็มาหมัดครับ มีหมัดครับมีหมัดมีศอกครับเสือคิมเจอแข้งซ้ายครับ แทงเข่า หมัดครับหมัดซ้ายหมัดขวาครับ เสือคิมเดิน เดินอ้าวหมัด ง้างฮุกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับ แทงซ้ายราคาไว้ ตีไม่เข้าครับ กองเชียร์ก็กระตุ้นนะครับ โอ้เจอแข้งซ้ายฟันศอกแข้งเข่าขวาครับเสือคิม ตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้าย โอ้เกมเดือดเหลือเกินครับหันมามองทีมงานครับเพชรดำครับแหมครับก็ต้องมองทีมงานครับอืมแล้ว ซ้ายสวยครับ แทงเข่าซ้ายครับเสือคิมเอ้าฮุกซ้ายโดนครับ แข้งซ้ายของเพชรดำ คนหนึ่งมีหมัดคนหนึ่งมีแข้งครับตอนนี้เอาตีเข่าขวาตีเข่าขวาตีเข่าขวาครับเอาซอยยิกเลยครับซอยยิกเลย แทงซ้ายซ้ายมาเกี่ยวแล้วคืนด้วยซ้ายครับเอาขวามาอีกทีนะครับเสือคิมเจอซ้ายของเพชรดำเสือคิมมาขวาครับ หมดยกสุดท้ายครับอืมนี่แหละครับชุดสุดท้ายครับต่างคนต่างมั่นใจฮะ โอ้มันจริงๆครับชกเสร็จก็เนี่ยครับ มิตรภาพครับ นี่คือชัยชนะที่งดงามยิ่งกว่าการชูมือนะครับ กรรมการรวบรวมคะแนนโอ้โหชูไปที่เสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วนะครับ โอ้โหเพชรดำก็เสียดายนะครับบอกว่าต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆครับ สี่เก้าสี่แปดนี่จากนรินทร์ผ่องฮิรันพันเอกจิรวัฒน์อินเอี่ยมนะครับส่วนสี่สิบแปดต่อสี่สิบแปดนี่จากไพฑูรย์กบกลางครับ โอ้โหแซงระห่ำครับเสือคิมครับสวมกอดเสียแคร์ครับน่าจะได้อัดฉีดเป็นแสน